น้ำผึ้งมีส่วนผสมของน้ำตาลและมีวิตามินแร่ธาตุผสมอยู่มากมาย มีสารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ทำให้มีการนำน้ำผึ้งมาใช้ในด้านความงามและสุขภาพอย่างแพร่หลาย มาดูวิธีการใช้และประโยชน์ของน้ำผึ้งว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง สครับริมฝีปาก สำหรับคนที่ปากแห้งแตกลอก เราสามารถตักน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำผึ้งเพียงเล็กน้อย คนให้เข้ากัน นำสครับที่ทำเตรียมไว้มาทาให้ทั่วริมฝีปาก เอานิ้วขัดวนเบาๆให้ทั่ว นำสำลีชุบน้ำมาช่วยในการขัดก็จะขัดง่ายขึ้น เสร็จแล้วเช็ดทำความสะอาด หลังจากนั้นเราสามารถมาร์กริมฝีปากต่อได้ โดยนำน้ำผึ้งมาทาทับริมฝีปากเบาๆ เพื่อเติมความชุ่มชื่น มาร์กทิ้งไว้แบบนี้ สิบ นาทีและล้างออก สอง ช่วยแก้ไอและลดการเจ็บคอได้ สำหรับคนที่มีอาการไอ คันคอ เจ็บคอ และรู้สึกมีเสมหะ เพียงนำน้ำผึ้งเทใส่ช้อน ชงกับน้ำร้อน และบีบมะนาวลงไปเล็กน้อย ดื่มจิบเวลาที่มีอาการไอ ก็จะช่วยละลายเสมหะ และทำให้อาการเจ็บคอลดลงได้ด้วย สาม เป็นมาร์คบำรุงใต้ตา สำหรับคนที่ใต้ตาหมองคล้ำ ดำง่าย เพียงตักว่านหางจระเข้ หนึ่งช้อนโต๊ะ เติมน้ำผึ้ง หนึ่งช้อนชา คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน นำมาทามาร์กใต้ตาทิ้งไว้ก่อนนอน ก็จะช่วยลดอาการบวม และทำให้ผิวใต้ตาเราดูสดชื่นกลับมาอีกครั้ง สี่ รักษาสิว รอยแผลเป็นจากสิว สำหรับคนที่เป็นสิว มีร่องรอยสิว เพียงนำสำลีชุบน้ำเกลือ และเช็ดผิวหน้าบริเวณที่เป็นสิวก่อน และนำคอตตอนบัดแตะน้ำผึ้งทาลงบนสิว และร่องรอยของสิว ทาให้ทั่ว และทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที และเช็ดออกด้วยสำลีชุบน้ำเกลือ ก็จะทำให้สิวยุบเร็วขึ้น รอยสิวก็จะเริ่มจางหายไป ห้า บำรุงผมแห้งเสียแตกปลาย สำหรับคนที่มีผมแห้งเสียแตกปลาย เพียงนำน้ำมันมะกอก หนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำผึ้ง หนึ่งช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากัน นำมาทาเส้นผมที่แห้งแตกปลายให้ทั่ว เพื่อซ่อมแซมผมให้กลับมาเงางาม มีน้ำหนักอีกครั้ง ทาและหมักทิ้งไว้ สามสิบ นาที และไปสระผมให้สะอาด ผมก็จะกลับมามีน้ำหนักและเงางามมากขึ้น หก จัดการสิวหัวดำ สิวอุดตัน สำหรับคนที่มีรูขุมขนกว้าง มักจะเป็นสิวหัวดำ สิวอุดตันเกิดขึ้นบ่อย เพียงนำน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา และน้ำมะนาวครึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากัน ทาลงบริเวณที่มีสิวอุดตัน สิวหัวดำ และบริเวณที่มีรูขุมขนกว้าง ทาทิ้งไว้ สิบห้า นาที หรือรอจนแห้ง และล้างหน้าให้สะอาด ก็จะช่วยล้างสิวที่อุดตันหลุดออกมาอย่างง่ายดาย และยังช่วยลดความมันบนผิวหน้าได้อีกด้วย เจ็ด ช่วยขัดข้อศอกดำ เข่าดำให้กลับมาเนียนใสขึ้น สำหรับคนที่มีปัญหาข้อศอกดำ เข่าดำ ผิวแห้งกร้าน เพียงนำน้ำผึ้งมาทาบริเวณที่ต้องการขัดก่อน เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้ผิว ลดการระคายเคือง และค่อยนำน้ำมะนาวครึ่งซีก ขัดถูให้ทั่ว นานเป็นเวลา สอง นาที และพักทิ้งไว้ สิบ นาที และค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาด เราก็จะได้ผิวที่เนียนใสมากขึ้น หลังจากทำสูตรนี้อย่าลืมทาครีมบำรุงด้วย แปด สครับผิวให้ขาวใสลดสิว สำหรับคนที่อยากให้มีผิวขาวใสดูอ่อนกว่าวัย เพียงนำข้าวโอ๊ตหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำผึ้งสองช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากัน สามารถเติมน้ำช่วยได้นิดหน่อย นำมาทาผิวหน้าและขัดวนให้ทั่ว สครับผิวจะจัดการสิ่งสกปรกที่อุดตันและผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกไป และยังทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอีกด้วย เมื่อขัดบนจนทั่ว พักทิ้งไว้ สิบห้า นาทีและล้างหน้าออกให้สะอาด เก้า มาร์กหน้าให้ดูอ่อนเยาว์ หลังจากสครับผิวแล้ว การมาร์กหน้าก็เป็นการเติมความชุ่มชื้นกลับไป เพื่อช่วยลดริ้วรอยก่อนวัย ทำให้ผิวเราดูเด็กกลับมาอย่างรวดเร็ว เพียงตักโยเกิร์ตหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากัน และทามาร์กให้ทั่วหน้า ทิ้งไว้แบบนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วล้างหน้าออก ผิวก็จะกลับมาเย็นสดชื่น รูขุมขนกระชับ และริ้วรอยลดลงอีกด้วย สิบ ช่วยลดรอยแตกลาย สำหรับคนที่มีปัญหารอยแตกลาย เพียงใช้กาแฟหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากัน นำสครับตัวนี้ไปทาบริเวณรอยแตกลายให้ทั่ว เพื่อกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ และยังช่วยขัดผิวให้ดูกระจ่างใสเนียนขึ้นอีกด้วย ขัดวนๆให้ทั่ว และล้างน้ำออกให้สะอาด เห็นประโยชน์ของน้ำผึ้งมากมายแบบนี้ ลองทำตามกันนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ